สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาบำรุงต้นพริกที่ปลูกอยู่ในกระถางนะคะต่ายเดินเข้ามาในสวนแล้วก็สังเกตเห็นว่าดินนะคะ ได้ลดลงไปเยอะเลยนะคะสำหรับต้นพริกนะคะเนี่ยดินในกระถางลดลงไปเยอะเลยวันนี้เราจะมาเติมดินให้กับต้นพริกนะ เพื่อที่จะได้เป็นการบำรุงอย่างต่อเนื่องนะคะ ต้นพริกนะคะต่ายถ่ายให้ดูนะเขาอยู่ในช่วงที่กำลังติดดอกค่ะทุกคนอีกไม่นานก็จะออกผลมาแล้วนะคะสำหรับต้นนี้นะ ส่วนต้นนี้เนี่ยออกผลมาแล้วนะคะ นี่ได้มาแล้วนะคะ พริกนะคะ ติดดอกออกผลในลูกเล็กๆเขากำลังมาเลยนะคะ ก็เลยอยากจะบำรุงเขาอย่างต่อเนื่องนะคะ นี่ต้นต้นฝั่งนั้นก็เหมือนกันแม้ว่าจะเตี้ยหน่อยนะคะ เล็กหน่อยแต่ว่าออกดอกมาแล้วนะคะ เป็นปุ่มๆออกดอกมาแล้วนะคะ กลมๆนะ เอาละค่ะทุกคนในช่วงที่ต้นพริกเนี่ยต้องการการบำรุงนะคะ เราก็อย่าละเลยนะบำรุงดูแลเขาอย่างต่อเนื่องนะคะ พริกที่ปลูกอยู่ในกระถางจะได้สวยงามเจริญเติบโต แล้วก็ให้เราได้เก็บกินไปนานๆนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นต้นเก่านะคะเนี่ยเป็นต้นเก่าเป็นต้นรุ่นพี่นะคะ ที่ได้ปลูกไว้เขาก็ยังออกผลผลิต ให้เราได้เก็บกินอย่างต่อเนื่องเลยนะคะแต่ก็จะดูแลรุ่นน้อง ให้มีผลผลิตเป็นพริกเนี่ยเก็บกินได้ยาวๆไปเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเติมดินเนาะอย่างที่บอกไปเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าต่ายเติมดินต่ายจะใช้อะไรบ้างนะคะทุกคน มาทางนี้เลยนะคะ สิ่งที่ต่ายเตรียมนะคะนี่เลยนะคะ ก็คือเศษผักเศษเปลือกผลไม้เก่าๆนะคะ ที่ต่ายผึ่งแดดผึ่งลมแล้วนะ แต่ก็ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ มีนี่มีอีกหนึ่งถาดนะคะ เป็นเปลือกกล้วยนะคะนี่ค่ะ เปลือกกล้วยนะคะ เปลือกกล้วยแล้วก็นี่ก็จะเป็นเศษผักเศษเปลือกผลไม้เก่าๆเหมือนกันนะคะ เราก็จะผสมกันไป แต่ทีเนี้ยที่ต่ายไม่เทผสมในกระบะนี้ทั้งหมดนะคะ แต่กลัวจะคลุกเคล้ายากนะ ก็เลยจะทยอยมาผสมแล้วกันนะคะ อีกตัวหนึ่งที่จะใช้ค่ะก็คือเปลือกไข่นั่นเองนะคะ ทุกคนเปลือกไข่นะผึ่งแดดผึ่งลมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูว่า เวลาที่ต่ายจะเติมดินลงไปในกระถางต้นพืชต้นผักเนี่ยต่ายทำอย่างไรนะคะเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ต่ายจะใส่เท่านี้ก่อนนะคะ เศษผักเศษเปลือกผลไม้เนี่ยใส่ไปเท่านี้ก่อน ถ้าใส่ไปทีเดียวเยอะเลยจะคลุกเคล้ายากนะคะ อ่ะ บีบีเขาให้เขาคลุกเคล้าง่าย หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปตักปุ๋ยกันค่ะทุกคน มาค่ะ ปุ๋ยที่ต่ายจะตักนะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยที่ผ่านการหมักแล้ว ต้องเป็นปุ๋ยที่หมักแล้วนะเป็นปุ๋ยขี้วัวนะ แล้วก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าใครได้ดูคลิปนะคะจำได้เนาะว่าต่ายได้ปรุง เอ่อ ขออภัยค่ะ ต่ายได้หมักปุ๋ยขี้วัวนะคะ ลงใน กระบะสีน้ำเงินอันใหญ่นี้นะคะ เป็นปุ๋ยคอกหมักนะคะ ที่เห็นว่าชื้นๆเนี่ย เพราะว่าเมื่อวันก่อนฝนตกนะคะ ทุกคน มีฝนลงมาประปรายนะคะ อ่า เราก็จะเติมปุ๋ยลงไปด้วย เป็นการเติมดินแล้วก็เติมปุ๋ย ให้กับต้นพืชไปในตัวเลยนะคะ อ่า กะเอาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ ได้ปุ๋ยแล้วนะคะ ได้ขี้วัวแล้วนะ ต่อมาเราก็ต้องใช้ดินนะคะทุกคน เราจะมาเติมดินให้กับต้นพืชนะคะ เราก็ต้องใช้ดินนะ แต่ก็มีดินที่ปรุงไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ประโยชน์ของการที่เราปรุงดิน ข้อดีของการที่เราปรุงดินเนี่ยสะดวกแบบนี้แหละค่ะทุกคน เราจะเติมดินในกระถาง เราจะปลูกพืชผัก เอ่อ พืชผักอะไร ก็สามารถนำมาปลูกได้ทันทีนะคะ ไม่ต้องมาเสียเวลารอในการหมักนะ เราหมักไว้เลยนะคะ เอาละตักมาเลยนะคะ เราจะเติมดินเราก็ตักดินมาใส่ ในกระบะนี้ได้เลย แต่ว่าการเติมดินของต่ายเนี่ยนะคะ ต่ายก็จะเน้นอินทรีย์วัตถุด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เตรียมอินทรีย์วัตถุมาเยอะเลยนะคะ ต่ายเตรียมผึ่งแดดผึ่งลมไว้ละ อ่า พึบ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้านะคะ ทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ ก็จะมีเศษผักเศษเปลือกผลไม้นะคะ จะมีปุ๋ยคอก แล้วก็มีดิน ดินปรุงนะคะ ดินที่ปรุงแล้วนะ อ่า หลังจากนั้นเราก็จะเติมเศษผักเศษเปลือกผลไม้ที่เหลือลงไปอีกนะคะ เราจะเน้นสิ่งนี้เลยนะ ผึ่งแดดผึ่งลมให้แห้งก่อนนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้า ถ้ายังไม่แห้งเนี่ย เดี๋ยวมดมารบกวนนะคะ ไม่มีอะไรมากคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เปลือกกล้วยใส่ไป เปลือกกล้วยเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะทุกคน นอกจากว่าเขาจะเกิดราขาวได้ง่ายแล้วนะคะ พอเวลาที่เปลือกกล้วยมีราขาวมาเกิดขึ้นเนี่ย เขาจะช่วยป้องกันโรคพืชที่จะเอ่อมาทำร้ายพืชเราด้วยนะคะ แล้วก็เปลือกกล้วยเนี่ยยังมีโพแทสเซียมมีฟอสฟอรัสด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เปลือกไข่ บี้บี้ก่อน แต่ก็จะไม่ได้บี้ละเอียดมากนะ เพราะจะบี้หยาบๆนะคะ ก็ใส่ลงไป นี่ค่ะ นี่เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำสิ่งเหล่านี้นะคะ ไปตักใส่ลงในแต่ละกระถางของต้นพริกเลยนะคะ เอาละค่ะ มาเลยนะคะ ทางนี้ ชุบ กระถางต้นพริกนะคะ รออยู่แล้ว เราก็จะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะคะอ่ะ ตักใส่ไปได้เลย เป็นการเติมปุ๋ยเติมดินไปในตัวค่ะ โดนกิ่งเขาหรือเปล่า ถ้าไม่พอเดี๋ยวต่ายก็จะทำเพิ่มนะ หมดแล้วนะคะที่เราเตรียมมา เหลือนิดหน่อยเดี๋ยวตักให้หมด แต่ทีนี้เนี่ยยังไม่พอนะคะ แต่ต้องทำเพิ่มแล้วแหละ กระถางสุดท้ายนะคะ คือกระถางทางนี้ ที่เติมไปนะคะ ได้น้อยอยู่ เดี๋ยวต้องทำเพิ่มนะคะอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวต่ายจะ ถ่ายให้ดูก่อนแล้วกันนะคะ ว่าที่เติมไป นะคะ เป็นอย่างไรเนี่ยค่ะ ต้นพริกนะคะสามกระถางหลักๆนะ สามกระถางนี้นะคะ ก็จะได้สารอาหารที่ต่ายปรุงมาให้นะคะ เตรียมมาให้เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือกระถางที่สี่นะ เดี๋ยวจะเติมนะคะ หลังจากที่เราเติมปุ๋ยนะคะ แล้วก็เติมดินบำรุงต้นพริกแล้วเนี่ย ก็จะต้องราดรดน้ำด้วยนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวต่ายจะรดน้ำเลยนะคะ น้ำที่รดนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำที่ผสมกับ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ อย่างเดียวเนาะ อ่ะผสมกันไปเลย จะใส่จุลินทรีย์ผสมไปด้วยนะคะ ให้เขาได้ย่อยพวกอินทรีย์วัตถุนะคะ กระถางที่สี่แต่ยังไม่ได้รดนะทุกคน เดี๋ยวต่ายจะมาจัดการรดนะคะ กระถางที่สี่คือกระถางต้นเล็ก ทางนี้ที่มีต้นมะเขือเทศแทรกขึ้นมาด้วยนะคะ เนี่ยเขาเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้นเขาใหญ่แล้วนะ ก็เลยว่าจะปล่อยไปแบบนี้เลยแล้วกันนะคะ รอดู การเปลี่ยนแปลงของเขาเอาแล้วกันนะคะ ตรงนี้ต่ายจะเติมปุ๋ยเติมดินอีกนิดหน่อยแล้วค่อยรดน้ำนะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวต่ายก็ต้องไปจัดการกระถางที่สี่ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ใครที่ปลูกพริกนะคะ สังเกตด้วยเนาะดินลดลงหรือยัง ถ้าปลูกลงในกระถางนะคะ จะได้เป็นการบำรุงต้นพริกอย่างต่อเนื่องนะคะ ใบเขาแข็งแรงลำต้นเขาแข็งแรงเขาก็จะเจริญเติบโตงอกเงยออกมาให้เราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ